แม็คโทเบิ้ลผีเปิดบ้านเฉือนชนะเชลซี 2-1 แบบตึงๆ หลังจากที่ศึกเพื่อนรักแย่งชิงจ่าฝูงแดนใต้นะครับ ใครที่ชอบล้อแมนยูนะคาบงคาบ้านไม่ใช่แล้วนะ ชนะเป็นกับเขาแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่มีฮีโร่เกมนี้คือสกอตแม็กโทมิเนต้องบอกว่าโคตรตึงเบิ้ล2เม็ดนะครับ ก่อนที่จะไปดูฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับ ล่าสุดกลายเป็นตัวแบกไปแล้วสำหรับแม็กโทมิเน่นะครับหลังเบิ้ล2ประตูเบียดชนะเชลซีไปแบบเกือบคาบ้าน2ประตูต่อ 1 หลังจากที่เทนฮากนะครับสั่ง drop ตัวตึงแมนยู2คนนะแรดฟอร์ดนะครับกับมาเซียลโดยแนวรุกให้แอนโทนีทำเกมฝั่งขวาการ์นาโชอยู่ฝั่งซ้ายบรูโน่เฟร์นันเดสสนับสนุนกับลาสมุสฮอยลุนนะครับต้องบอกว่าเกมแมนยูเมื่อคืนอย่างตึงทำให้เล่นไปนะครับแตกต่างจากปกติมากเลยนะแมนยูนะครับเล่นดีบุกเชลซีทั้งเกมวิ่งกันแบบหูดับตับไหม้ไปหมดนะถ้าเล่นได้แบบนี้ทุกเกมนะครับต้องบอกเลยว่าแมนยูตึงแน่นอนครับเชลซีก็เกือบโดนไปถึง3เม็ดนะครับ แต่โชคยังดีบรูโน่ยิงจุดโทษไม่เข้าไม่งั้น 3-1 มีแน่นอนนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าตึงจริงๆนะครับแต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้สกอตแม็กโทมิเน่กลายเป็นตัวแบกตัวเจ็บตัวเก็บงานเป็นทุกอย่างให้แมนยูจริงๆนะซัดไป2ตุงนะครับต้องเล่นแบบนี้ต้องบอกว่าขี้เกียจล้อจริงๆนะเล่นตึงเล่นดีมากนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนะครับก็ทั้งหมดเป็นเกมเมื่อคืนนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ